เจ้าตัว revo ZEdition ตัว C Cab ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆ แบบนี้ ต้นสามารถจัดให้ได้นะครับผ่อน4ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.29 เท่านั้นนะครับผมสนใจเงื่อนไขแบบไหนของแถมแบบไหนปรึกษาเข้ามาได้นะครับ ต้นพร้อมที่จะ ช่วยลูกค้านะครับ ทุกคนให้ออกรถตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ เซลล์ต้นนะครับผมวันนี้ต้นจะพามาดูรถกระบะหนึ่งรุ่นนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสเหมือนเดิมเลยโฉมใหม่ Euro Five นั่นก็คือตัว HiluxRevo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ZEdition เป็นตัว C Cab นะครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ก็คือ 2004 นั่นเองกำลังให้มาเหลือๆเลย มาต่อกันดีไซน์ด้านหน้านะครับ ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เท่ๆแบบนี้เลยครับผม มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะครับ นี่ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะครับผมพร้อมกับรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัว Entry นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่เราสามารถติดเพิ่มนะครับไปได้เลย มาต่อกันที่ส่วนล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับ ขอบ 18 ลูกค้าสายซิ่งท่านไหนนะครับ อยากออกทางเราก็สามารถแถมให้ได้นะครับผม ลายสวยๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่กระจกนะครับ กระจกจะเป็นสีดำนะครับดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ติดกับตัวกระจกมองข้างไปเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับจะเป็นมือจับนะครับ ก็จะมีสีดำด้านเหมือนกันนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจกมองข้างตัวนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ว่าด้านท้ายดีไซน์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับดีไซน์นะครับ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับสัญลักษณ์นะครับโตโยต้านะครับ3จุดนี่ครับ แล้วก็ไฮลักซ์นะครับ แล้วก็รีโวจะมีสีนะครับโครเมียมสวยๆแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมนะครับ เป็นไฟดวงที่3ติดมากับตัวรถแบบนี้เลย แต่ตัว Entry นะครับจะไม่มีกล้องมองหลังมาให้ แต่ต้นก็สามารถจัดแถมให้ได้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อต้นมาได้เลย ด้านหลังนะครับ ต้นจะมีการแถมตัว liner ไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะออกรถนะครับ ก็จัดของแถมไปให้เหมือนกัน ต่อมาจะพามาดูกันที่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบยูรีเทน ดีไซน์ก็จะเป็นแบบสไตล์สวยๆแบบนี้เลยครับผม มาต่อกันด้วยหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะ รองรับนะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมรองรับไปด้วยนะครับ ส่วน Air นะครับยังเป็นแบบ manual นะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีช่อง เก็บความเย็นให้ แต่ตัว Entry นะครับยังไม่มี ลมเย็นมาให้เหมือนตัวมิดนะครับผมที่เก็บสัมภาระก็มีพื้นที่นะครับกว้างพอสมควรเลย มาต่อกันที่ตัวเบาะนะครับผมเบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สามารถระบายความร้อนนะครับได้ดีเลย ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะครับ ตัวมิดจะเป็นเกียร์แบบ manual นะครับผม มาพร้อมกับเบรกมือ แบบนี้เลย ที่พักแขนนะครับ เหมาะสำหรับนะผู้ชายนะครับที่ แขนใหญ่หน่อย ก็สามารถวางพักแขนได้แบบ กระชับเลยทีเดียว เดี๋ยวต่อไปนะครับ ต้นจะพาไปดูส่วนของตัวแคปบ้างว่า มีพื้นที่ด้านหลังนะครับ ฝั่งผู้โดยสาร กว้างน้อยเพียงใดนะครับผมมาต่อกันที่ด้านตัวของแคปนะครับผมตัวด้านของแคปก็จะมีพื้นที่นะครับ กว้างเหลือๆแบบนี้เลย ส่วนสูงก็ยังมีช่องว่างนะครับ ไม่อึดอัดครับผมส่วนตัวแคปอีกอย่างหนึ่งเราจะทำการแถมนะครับ เป็นตัวของเบาะแคปไปให้ด้วยเพื่อความนั่งสบายของฝั่งผู้โดยสารนะครับผม สำหรับนะครับแคมเปญพิเศษนะครับ เจ้าตัว revo ZEdition ตัว C Cab ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ ต้นสามารถจัดให้ได้นะครับ เพียงแค่เป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปีขึ้นไปนะครับ ต้นก็จะการแถมของแถมแบบนี้ให้เลย แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจจะดาวน์ 25% นะครับ ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.29 เท่านั้นนะครับผม หรือว่าจะดาวน์ 25% แล้วก็ผ่อน 7,000 กว่าบาท ต้นก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกันนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทักมาสอบถามนะครับ เจ้าตัวรถกระบะตัวนี้นะครับ สนใจเงื่อนไขแบบไหนของแถมแบบไหนปรึกษาเข้ามาได้นะครับ ต้นพร้อมที่จะ ช่วยลูกค้านะครับ ทุกคนให้ออกรถตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลยสำหรับช่องทางนะครับ การติดต่อลูกค้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไหนนะครับ ที่สนใจเจ้าตัว HiluxRevo ตัวนี้ สามารถทักเข้ามาสอบถามต้นได้เลย หรือว่าจะโทรนะครับ ติดต่อต้นเบอร์ตรงได้เลยนะเบอร์ 095 825 5610 นะครับ หรือจะ add ไลน์นะครับ เบอร์โทรได้เหมือนกัน หรือว่าจะทักนะครับ Facebook นะครับเซลต้นโปรดี by โตโยต้าสุวรรณภูมิ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เหมือนกันเลย สำหรับวันนี้นะครับ ต้นขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันในรถรุ่นต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ